เพื่อนๆ เราจะให้ดูอะไร มีนกเขามาฟักไข่อยู่บนเสาบ้านของเราเพื่อนๆ สงสัยจะมีโชคมีลาภแน่ๆเลย
ตอนนี้โชคไม่ลาภเนาะถูกไปแล้ว ต้องอีกสามรอบ
เขามาวางไข่อยู่ตรงเสาบ้าน ตรงบันไดเราเลยเพื่อนๆ เขามาวางไข่ฟักไข่อยู่ตรงนี้ เราเพิ่งเห็นวันนี้เพื่อนๆ แต่เขาไข่ได้หลายฟองแล้วเพื่อนๆ เป็นนกเขา เขามานั่งฟักไข่
ปลาสลิดทอดแล้วย่างดีกว่า
เขามาฟักไข่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เพื่อนๆ เราเพิ่งเจอวันนี้แหละ แต่ไข่เขามีหลายฟองแล้วเพื่อนๆ สงสัยเขาจะนำโชคลาภมาให้เราแน่ๆเลยเพื่อนๆ เขากำลังกกไข่เขาอยู่เพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปกวนเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะหนีก่อน เดี๋ยวเขาจะพาลูกหนี เราก็แอบดูเขาห่างๆ วันนี้ก็เลยขอถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู เราเองก็เพิ่งได้เห็นเพื่อนๆ